เสียงต้องดีกว่านี้เพิ่งเจอกันครั้งแรกตื่นเต้นหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจฟครับพี่เต้ยครับ เราไปทุกๆรอบบรรยากาศก็ยังคงอบอุ่นแบบนี้ในทุกๆรอบ
ครับ เราจะเข้ากับเขาได้ไหมอะไรเงี้ยใช่แล้วพอเหมือนเราคุยกันไปแล้วรู้สึกว่าเออมันก็แบบ get along ดี
ครับ
หลังๆเริ่มไม่ค่อยอยากสนิทด้วยแล้ว <laughs> เพราะว่าอยู่ด้วยกันขำตลอด
เออเหรอ
หยุดไม่ได้เออเป็นคนที่แบบเคมีแบบใกล้กันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออิงฟ้าเป็นคนที่สู้แบบบางทีเล็บเท้าฉีกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อุ้ย
ก็ไม่รู้ตัว
ครับ
ก็กินขนมอะไรไปแบบว่าทั้งที่คนอื่นก็คือแบบเธอเล็บเท้าฉีกไปทำแผลหน่อยเถอะอะไรเงี้ย
ครับ
เออก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็
ครับ
กล้าที่จะทำแบบหลายๆอย่างมากๆครับผม
ครับผม พี่ Sek ล่ะครับ
ครับ
เจอกับใครมากที่สุดในกอง
ผมจะเจอใครล่ะครับนอกจาก Thongkam เนี่ยครับ
เมาส์เขาหน่อยดีกว่าสมมุติว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ร่วมงานกับเขามันเป็นยังไงบ้างไอ้น้องคนนี้
อยากบอกแฟนคลับเจฟว่าเจฟตั้งใจมากๆคือทุกซีนเจฟก็จะแยกตัวไปอยู่เพื่อทำสมาธิกับตัวเองแล้วก็เข้าถึงตัวละครตัวนั้นคือแบบผมเห็นถึงความตั้งใจในฐานะที่ผมเคยทำงานมาไม่สิทำงานมาค่อนข้างที่จะแบบนานพอสมควรแต่พอเห็นเจฟมีความตั้งใจขนาดนี้ผมเชื่อว่าผลงานมันออกมาดีแล้วมันก็ออกมาดีจริงๆอย่างที่ทุกคนเห็นครับ
ครับผม
ภูมิ
เจ้าฟ้านั้นอวยพร หากเจ้าหลายหากเจ้าหลาย ฝนจะเทลงบนมือเราดังงานวิวาห์
เต้นสิ
ได้แค่นี้ครับ
โอเคร้องเพลงนี้พร้อมๆกันกับรอบพิเศษในวันนี้ ภาพเคลื่อนไหวกล้องพร้อมนะครับ พี่ๆพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว
ใส่ ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมี
อ๋อโอเคครับ
เอาเพลงตัวเอง
เออเนี่ยมีคนช็อตหน่อย
มาครับ
ครับ
หนึ่ง
ยามเมื่อฝนเทลงมาดาวฟ้านั้นอวยพร ให้ความรักเราทั้งสองครองคู่ไป ในบันดอนหากเจ้าหลายหากเจ้าหลายจงยื่นมือให้ฟ้านั้นเถิดฝนที่เทลงบนมือเราดังอะ หากวันใด เจอพายุคงไม่กลัวสักเท่าไร ต่อให้ฝนสาดดวงใจรักจากเธอนั้นปลอบฉันมา จงได้รำเมื่อฟ้านั้นกระหน่ำขอแค่มีเธอทุกๆวันก็เป็นเหมือนวิวาห์
ว้าวปรบมือครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับภาพฝากทุกคนช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้วก็สนับสนุนหนังไทยด้วยแล้วกันครับ นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายไหนขอเสียงคนที่รักพี่ Sek กับ Thongkam หน่อยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ครับ บ๊ายบายครับ